สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกันในเวลาสามทุ่มอีกแล้ว อาเบิงพระอาทิตย์ส่องแสงประมาณเวลาสามทุ่มนะจ๊ะเพื่อนๆ สวยไหมสวยไหม สวยเนาะ สวยจริงๆ ใครว่าไม่สวยยายแอดว่าสวย มาดูพระอาทิตย์ส่องแสง ในเวลาค่ำคืนนะเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลย เห็นบ่ งามงามเพื่อนๆ งามไม่ดีจ้ะ ภูเขาไฟ นี่เต็มดวงเลย น้ำกำลังมาจ้ะ พระอาทิตย์ส่องแสง ในเวลาค่ำคืนจ้า งามเนาะเพื่อนๆเนาะงามเนาะ ชีวิตคนเฮาก็เท่านี้ละเพื่อนๆ บ่ต้องไปติสินนินทากันดอกเนาะเพื่อนๆยายแอดว่า เนาะ เฮาหูแต่มื้อนี้มื้ออื่นเฮาบ่ฮู้แหมนอนตื่นนอนตื่นนอนคืนนี้ มื้ออื่นตื่นขึ้นมาก็ดีใจเด้โอ้เฮายังมีชีวิตอยู่เนาะเพราะโลกมีแต่โลกแหม อันนี้ขนาด อังกฤษก็ฉีดยายายแอดก็ฉีดยาสองเข็มผ่านมาได้สี่ห้าเดือนแล้วเนาะยายแอดก็ยังระวังอยู่เด้เพื่อนๆ โอ้ยมันก็บ่มันเห็น มันก็ต้องระวังเนาะเพื่อนๆเนาะ คือยายแอดเฮ็ดงานนวดเนี่ยยายแอดระวังเพราะว่า ก็ยายแอดเอาแต่ลูกค้าขาประจำจ้ะขาขาจรยายแอดบ่เอาเลย ถ้าผู้ใดโทรมาอย่าขาจรยายแอดคือบ่เอาเลยยายแอดคือ คือ คือนวดนวดมื้อนี้มื้อลูกค้าวันจันทร์นี่ยายแอดมีสี่คนแม่นบ่เขาก็จองไว้วันจันทร์หน้าจังซี่แหม แต่ลูกค้ามื้ออื่นเนี่ยยายแอดมีห้าคนแหมเขาก็จองไว้วันจันทร์หน้าจังซี่แหมจองเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปเลยแหมจังซี่แหมเพื่อนๆยายแอดบ่ได้ไปกังวลอีหยังเลยจ้ะ เพราะว่าเขาจองยายแอดไปเป็นสิบปีแล้วเขายายแอดนวดมาจังซี่ คือยายแอดบ่บ่ได้คิดว่ามานั่งรอลูกค้าจังซี่แหมเพื่อนๆคือเลยเฮ็ดแล้วก็แล้วยายแอดก็ไปพุ่นไปพี้เฮ็ดกับข้าวกินนี่คือ ผู้ใดโทรมายายแอดก็บ่เอาอีกแล้วยายเอาแต่ขาประจำเลย พอลูกค้าขาประจำยายแอ็ดมีมาสิบปีแล้วแต่ก่อนยายแอ็ดเปิดร้านใหม่ๆนำกับพ่อใหญ่ก็เปิดน้ำมัน สิบกว่าปีพุ่นก็แช่ตู้ปลาแหมเพื่อนๆมันก็เฮ็ดผู้เดียวยายแอ็ดก็บ่เอา ไอ้คนเป็นเบาหวานเนี่ยก็ ปลากินปลาก็ตายที่นี่พอเห็นเขาเห็นยายแอ็ดเฮ็ด คนแรกพอดีพอเฮ็ดหลายๆคนไปมาไปมาบางเที่ย รัฐบาลเขาเลยประกาศให้เซาว่า ย้านคนเป็นโรคเอดส์มาตอดปลาตอดใส่กันแล้วก็ติดกันจั่งซี้นะ บางคนก็ขาขี้ร้ายขี้ร้ายล้างแล้วล้างอีกก็ยังบ่หายเหม็น <laughs> ปลาข่อยตายหมด อืมปลาข่อยโตเกือบปอนด์หนึ่งแม่ ปอนด์หนึ่งตอนนั้นก็ ห้าสิบสองบาทเด้อแต่ละโตน่ะเพื่อนๆเออตู้หนึ่งก็มีประมาณ สามสิบสี่สิบโตเด้อ เพราะบางมื้อนี่ มันต้องเปลี่ยนน้ำเข้าออกซิเจนซุมื้อน่ะนะพ่อใหญ่ก็เมื่อย <laughs> พ่อใหญ่ก็เมื่อยบัดทีนี้ ตื่นแต่เช้าก็เพลียเลยต้องตื่นมาตื่นมาเปลี่ยนน้ำอ่า เปลี่ยนตอนแรกมันก็บ่บ่ได้เนาะมันเมื่อย เจ็ดโมงเช้าซุมื้อซุมื้อทีนี้พ่อใหญ่เปียเมื่อย <laughs> ประสบกับกับพวกเขาเปิดเปิดร้านนำแบบว่า เห็นเฮาเฮ็ดได้ดีก็เลยเขาเปิดหลายๆบางคนก็มีสองสาขาสามสาขาเกิดขึ้นแบบกระทันหันปึ๊บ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 เลยบัดทีนี้ ปลาพันตายบัดทีนี้ ปลาตายซุมื้อซุมื้อบัดทีนี้ยายเฮ็ดนวดนำมันก็เลยบ่บ่บ่ขาดทุนเนาะ แต่ยายแอ็ดอยู่ได้เพราะหยังก็คือ ยายแอ็ดข้อหนึ่งยายแอ็ดบ่ได้ฝากเงินซื้อกับข้าวข้อหนึ่งบ่ยายแอ็ดบ่ได้ฝากค่าใช้จ่ายทุกอย่างมีแต่พ่อใหญ่เนาะ แต่ผู้ลางคนเขาที่เขาอยู่บ่ได้ก็คือแบบว่า เขาต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแต่ยายแอ็ดบ่ได้ซื้อเด้เพื่อนๆยายแอ็ดบ่ได้เสียอิหยังเด้มีแต่พ่อใหญ่ซื้อมันก็เลยอยู่ได้ไง ยายได้ก็บ่ได้ไปฝากซื้อนู่นซื้อนี่คือคนอื่นเขาเนาะ เอ้ยตะเวน งามอีหลี งามอีหลีเพื่อนๆก็เลยอยู่ได้ อันนี้ยายแอ็ดนวดสามคนต่อมื้อยายแอ็ดก็ได้ร้อยร้อยยี่สิบปอนด์ต่อมื้อเนาะ มันก็อยู่ได้เพื่อนๆมันก็บ่ได้เดือดร้อน เออ เอาแค่ส่งให้หลานทุกอาทิตย์ทีละร้อยกว่าร้อยสองร้อยเท่านั้นล่ะแล้วก็ ก็พอเหลือนั้นก็เจ็บนิดๆหน่อยๆเออค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวกับน้ำอิหยังก็คือพ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาตลอดตั้งแต่มาอยู่นำกันเริ่มต้นใหม่ๆเลยบ่เคยเปลี่ยนแปลงอิหยังเลย มันก็เลยอยู่รอดไงเพื่อนๆเนาะ ของเฮาก็เก็บขึ้นทีละนิดละหน่อยเฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจหยังเสื้อเสื้อผ้าบางเทื่อก็ซื้อแหน่เนาะ เสื้อผ้าอยู่นี่มันก็บ่คือเมืองไทยเฮาเนาะเวลามันลดมันลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จากโตอัน ห้าหกสิบปอนด์น่ะเหลืออยู่สิบปอนด์จากโตยี่สิบปอนด์เหลืออยู่ห้าปอนด์แบบนี้เนาะ โอ้สิเอาเท่าใดล่ะเพื่อนๆเนาะใส่เท่าใดแค่เสื้อผ้า ขนาดกองหลานน่ะจงกองอูญูอีหยีอยู่ ก็เป็นตะจิคานซากซั่นล่ะล่ะ เนาะ ยกเว้นตาสิคานซัก บ่ได้เดือดร้อนอิหยังเลย แม่นบ่ อืม คันว่าอัน คนเฮาเนาะยายก็บ่อยากว่าโอ้ยมันแฮ่งงามแฮ่งเข้าแฮ่งงามเข้าเด้เพื่อนๆยาย สิเอาสักสิบ นาทีเนาะ ไปเอาจักสิบนาทีจ้ะ เด้เพื่อนๆ หนุ่มน้อยมาถ่ายภาพ หนุ่มน้อยถ่ายภาพเดินผ่านจ้ะ งามอีหลี มีแต่คนอยากถ่ายเด้บ่แม่นบ้าผู้ยายแอ็ดบ้าคนเดียวเด้ มีแต่ช่างภาพมาถ่ายทั้งนั้นเด้เพื่อนๆ บ่ได้มาได้ง่ายๆเด้ แสงอาทิตย์จั่งซี้เพื่อนๆบ่ได้ง่ายๆเด้อยายแอ็ดขอบอกไว้ก่อน งามอีหลี กับสำหรับที่ว่ายายแอ็ดเคยเห็นมาเนาะว่ามันงามอีหลีพระอาทิตย์ ส่องแสงแบบนี้มันงามอีหลีจ้ะเพื่อนๆมันบ่คือแบบว่ากลางเว็น ผู้ใดก็อยากได้เด้นี่ ผู้ใดก็อยากได้เด้เพื่อนๆอย่าว่าแต่ยายแอ็ดบ้าเด้ออีหลีผู้ใดก็อยากได้ เพราะว่ามันงามอีหลี แต่ผู้ใดเขาเฮ็ดคือกับยายแอ็ดเขาเฮ็ดแบบว่าเขาลงเอ่อไปเอา ถ่ายแบบวิดีโอสั้นๆต่อๆกันเนาะเขาก็เก็บภาพนี้ไปใส่ภาพนั้นเก็บภาพนั้นมาใส่ภาพนี้ มันงามจ้ะเพื่อนๆงาม เนาะ งามสุดชีวิตเลยล่ะที่ยายแอ็ดเคยเห็นมา เพื่อนๆว่าบ่งามแต่มันงามเด้ อืม ยายแอ็ดก็ตั้งใจเฮ็ดจั่งซี้ล่ะถ้ายายแอ็ดเฮ็ดงานพอสมควรแต่ว่าหน้าหนาวคือสิได้นั่งกินแต่ข้าวแล้วมั้งเพื่อนๆ คือได้นั่งกินแต่ข้าวนั่นล่ะ เนาะ เพราะมันงามอีหลีจ้ะ อืม พุ่นน่ะมันส่องเวลามันส่องแสงมาเห็นปะ เห็นปะ เพื่อน เห็นปะ เวลามันส่องแสงมาน่ะงามอีหลีเห็นปะ เห็นปะ อ่า แอดก็สิมายืมเอาภาพจั่งซี้ล่ะ นี่มันสามทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆ มันสามทุ่มครึ่งแล้วเด้เนี่ยยายแอ็ดมายืนเนี่ย อือ ที่ยายเขียนไปสามทุ่มสามทุ่มบ่แม่นเด้เนี่ยสามทุ่มครึ่งแล้วเด้เนี่ย เหลืออีกห้านาทีก็สามทุ่มครึ่งจ้ะ ในเวลาณตอนนี้นะเพื่อนๆ ฮะ ผู้ใดทนได้ยืนยี่สิบนาทีนี่เก่งเติบเด้เพื่อนๆยายแอ็ดเก่งเติบเด้มันอากาศเริ่มเย็นแล้วเด้นี่ เริ่มเย็นมาแล้วเด้นี่ อ่า โอ้ยเจ๊ยายแอ็ดเอ่อมื้อนี้บ่อยากกินข้าวก็เลยมาถ่ายเอาคลิป อ่าจั่งซี้ล่ะเพราะว่า อืมกินข้าวแบบบางเทื่อกินง่ายๆแหมมื้อนี้กินอัน อันนี้แหมเพื่อนๆ ก็เลยแบบว่าบ่อยาก บ่อยากข้าวจ้ะ เห็นบ่ พุ่นน่ะบักพายเรือมาแล้วสองคน ล็อกแลกล็อกแลกมาแล้ว อ่ะ ก็คือกันเพื่อนๆจ๋า มาเบิ่งพระอาทิตย์ส่องแสงเด้อ อืม มาเบิ่งพระอาทิตย์ส่องแสงเด้อเพื่อนๆงามผู้ใดก็บ่มีความอดทนยืนหยัดคือยายแอ็ดดอก อืมเอาติอากาศเย็นๆมายืนเว้าผู้เดียวเขาก็ว่าบ้า เนาะ บ้าเด้นี่ บ่แม่นบ้าเนาะเพื่อนๆมาถ่ายเก็บไว้เบิ่งแหละ ต่อไปมันอาจสิบ่มีก็ได้เนาะมันบ่แม่นได้มีซุมื้อเด้เพื่อนๆดวงอาทิตย์จั่งซี้มันบ่ได้มีซุมื้อบางเที่ยมันก็ครึ้มบางเที่ยก็ฝนตกเด้ บ่ได้มีซุมื้อเด้อ เห็นบ่ เออ อีหลี คักเติบแล้วที่ยายแอ็ดมายืนอัน อันเบิ่งจั่งซี้มายืนเฮ็ดจั่งซี้ มันอากาศเย็นเด้เพื่อนๆถ้าเย็นกว่านี้ก็ยายแอ็ดก็บ่มีปัญญามายืนถ่ายแบบนี้ดอกจ้ะ ถ้ามันเย็นมันเย็นจนเข้ากระดูกเด้อติดดีดบังหูเจ้าของบ่บ่งั้นเด้อเพื่อนๆเนาะความสุขของไผของมันเนาะอันนี้เฮาติกันบ่ได้เนาะเพื่อนๆเบิ่งบักสองคนตื่นมาแล้ว เก็บเรือ เก็บมาแล้ว เห็นบ่ เห็นไหม สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆจ้า